สวัสดีพี่น้องชาวโลก ชาวมนุษย์โลกทั้งหลาย และชาวมนุษย์ต่างดาว ชาวไทยชาวต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา ต่างเชื้อชาติต่างผิวพรรณ ก็คนเหมือนกันนะครับ อ่ะมารับชมกันครับ สวัสดีเป็นทางการ ยิปซีสถานแมจิก ยิปซีสถานโลก สั่นสะเทือนไปทั้งโลก อ่ะ วันนี้เปิดไพ่ดูสถานการณ์คนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ สิบห้า กันยายนถึง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า เรามาชมกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ไพ่นี่ยังไม่คุ้นนี่ฮะ โดนกรีดมาหลายเดือนแล้วเนี่ยฮะ ยังจะกระดกยังยังงออีกเหรอ ไพ่จีน <laughs> ไพ่จากประเทศจีนครับ อ่ะ เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าจะตามมาด้วย ดีนี่ไม่เอา เป็นเรื่องของดวงชะตาครับ มันอยู่ที่ดวงนะครับ บางเรื่องบางอย่างมันก็เป็นจริง ความมานะ ขยันหมั่นเพียรเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง บางทีก็เหนือดวงนะครับ อ่ะ มาชมกันครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ขี้อ้อน ขี้งอน ขี้ น้อยใจ คนวันศุกร์ น่ารัก ขี้อ้อน น่ารัก น่ากระทืบ <laughs> จะไปกระทืบเราทำไมเล่า สิบถ้วยครับ สิบถ้วย ขึ้นมาเป็นสิบถ้วย โดยภาพรวมอ่ะ ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ ดีเลยล่ะ ไม่ได้มีอะไรเสียหาย อยู่เฉยๆดีแล้ว อ่ะ ตามมาด้วยไพ่คิงเหรียญนี่ครับ อ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทอง อ่ะ หกถ้วย เด็กหรือผู้หญิง เด็กถือถ้วย เจ็ดดาบ แจ็คถือเหรียญ เออ ดีนะเนี่ย ไพ่คนเกิดวันพุธวันศุกร์เนี่ย คิงถ้วย เด็กถือดาบ สามไม้เท้า แล้วก็ ไพ่ฤาษีนะครับ The Hermit The Hermit ก็เป็นไพ่ใหญ่ใบเดียวนะครับ ไพ่ใหญ่ใบเดียวนะครับ Hermit คือจำศีล คือเก็บตัวโดดเดี่ยว อยู่คนเดียว อยู่กับตัวเอง หยุดทบทวน หรือเรียนรู้อะไรบางอย่าง เป็นช่วงของการเก็บตัวเรียนรู้เพื่อจะสร้างอะไรก็ใช่นะครับ ไพ่ฤาษี นะครับ อ่า โดยภาพรวมนะครับ มันเป็น เป็นถ้วย มันสถานการณ์ไม่บวกไม่ลบอย่างที่บอกครับ แต่ว่ามันเป็นถ้วยด้านดีนะครับ สิบถ้วยคือ ครอบครัวสุขสันต์บันเทิงร่าเริงใจสองคน เห็นไหมครับ มีลูกสองคน เย้ นี่ก็มีไพ่เด็กสองใบ คนหนึ่งดี ว่านอนสอนง่ายคนหนึ่ง ดื้อมึน <laughs> ฟังแต่ไม่ทำตาม รับปากแต่ไม่เชื่อ <laughs> เออ เด็กถือดาบ ก็โดยโดยภาพรวมอะครับ มันก็เรื่องการงานมันมีสามไม้เท้าใช่ไหมครับ การทำงานอาชีพท่านสามไม้เท้าอะ ส่วนมากมักจะเป็นพวกใช้ คำพูดวาจานะครับ ในการทำอาชีพ นัก นักขายอะ เซลล์ระดับเซลล์ที่เดินหาลูกค้าอย่างเงี้ย ไพ่ไพ่ไพ่มันเดินทางนะครับ ไม่ได้เปิดร้านตั้งอยู่ที่สามไม้เท้าคือ เอ่อ คนที่ใช้คำพูด นักพูด นักจิตวิทยา เอ่อ นักกล่อมประสาท <laughs> นัก นักประสานงานให้เกิดความเข้าใจประสานงานให้เกิด อ่า ความลงตัวอะไรอย่างเงี้ย สามไม้เท้าครับ ไพ่เดินทาง ไพ่เชื่อมความสัมพันธ์ก็ได้ เป็นไพ่เดินทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นเดินทางระยะสั้น ไม่ได้ไกลอะไรมากมายครับ สามไม้เท้า อ่ะ ส่วนเรื่อง การเงินครับ มันมีแจ็คเหรียญกับคิงเหรียญ คิงเหรียญก็ ไพ่ ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดอะ แปลว่ารวยแน่ๆครับ มีเงินไม่เดือดร้อนแน่ๆ แจ็คเหรียญอาจจะเป็นแค่ธุรกิจนะครับ หรืออาชีพที่มันเกี่ยวกับการหมุนเงินนะครับ หรือเงินธุรกิจในรอบเดือนรอบปีของท่านมันเป็นหลักแสนถึงหลักสิบล้าน มันก็น่าจะถึงหรอก เพราะว่ามันขึ้นคิงเหรียญน่ะ คิงเหรียญตามสถิติของตำราไพ่อาจารย์ขุนทองที่ท่านเขียนคนแรกเนี่ย มันก็เป็นพันล้านนะครับ มีเงินเป็นพันล้านนะครับ ก็ไม่แน่คนที่ดูผมอยู่อาจจะมีเงินถึง พันล้านกีบ <laughs> อย่าไปดูถูกตระกูลเงินของเขา น่าเสียใจนะครับ ผมได้ยินข่าวมา ดูข่าว ว่าต่อไปเงินสกุลของลาวที่เป็นเงินกีบอ่ะ มันจะ ไม่เป็นเงินที่น่าเชื่อถือ ทำไมต้องใช้อะไรตัดสินกันแบบนั้นด้วยนะครับ เอาอะไรมันเป็นเกณฑ์มาตรฐานตัดสิน เกิดเป็นคนแล้วช่วยเหลือพึ่งพากันไม่ดีกว่า ทำไมต้องไปด้อยค่าเขา ใครก็ไม่รู้ ผมได้ยินอ่านข่าวมาแล้วผมก็รู้สึก อยากพูดก็แค่นั้นแหละ เพราะว่ามีพี่น้องชาวลาวดูผมด้วยนะครับ เป็นอันดับสองรองจากคนไทยดูนะครับ แต่คนสัญชาติอื่นผมไม่รู้นะครับ ไม่ ถ้ามีก็รายงานตัวหน่อยครับพี่น้องชาวลาวพี่น้องทางพม่า ชาว ดอยชาวเผ่า จะเผ่าไหนเชื้อชาติไหนจะเป็นอะไรก็มาเถอะ จะเป็น มอญเป็น ชนกลุ่มน้อยคนกลุ่มใหญ่อะไรอะถ้าดูอยู่ก็ รายงานตัวนิดนึงครับอยากรู้จักครับผมอยากรู้จักครับ หมอดูใจดีนะครับ แค่เป็นคนกวนตีน <laughs> อ่ะ ภาพรวมนี่มันเป็นเจ็ดดาบเจ็ดดาบเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคเจ็ดดาบนี่คือมีแผนอะไรชั่วร้ายอยู่ ขโมยเข้ามาสาห้าอันแล้วเนี่ยยังเหลือสองอันเนี่ยยังจะมองเหลียวไปมองเจ้าอีกเหรอนี่ มันแปลว่าสถานการณ์ท่านน่ะถ้าท่านไม่พลิ้วท่านไม่เอาอ่า ไม่เจ้าเล่ห์ไม่ ไม่ไม่เรียกว่าหามีมีเล่ห์เหลี่ยมซะบ้างอ่ะท่านจะถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกตอดเล็กตอดน้อยโกงนิดโกงหน่อยไปเรื่อยอ่ะคิงมันใจดีถ้วยอ่ะเด็กถ้วยก็ใจดีสิบถ้วยยิ่งไม่ต้องห่วง หกถ้วยเด็กหรือผู้หญิงนะครับอ่า ไอ้ตอนนั้นเจ็ดดาบเนี่ยมันจะทำให้เสียเงินหรือได้เงินหรือเสียเปรียบหรือได้เปรียบก็คือนี่แหละ บางทีอ่ะ บางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราโดนเอาเปรียบโดนโกงโดนกดดันโดนแกล้งอะไรสารพัดแต่ก็ยังยอมอ่ะอันนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควรจะเป็นนะครับไม่ควรจะเกิดขึ้นครับเพราะว่า คนทุกคนก็มีค่าเท่ากันนะครับแค่ต่างกันบทบาทและหน้าที่นะครับไม่เห็นจำเป็นจะต้องไป กดขี่ข่มเหงอะไรกันเลยไม่เห็นจะต้องไปเรียกจิกเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เลย ไม่จำเป็นเลยครับเจ็ดดาบอะถ้าท่านไม่ไม่ไม่เท่าทันคนอ่ะท่านจะเสียเปรียบนะครับตัวนี้มันคือตัวที่จะเป็นปัญหาหรือตัวที่จะแก้ปัญหาให้ท่านราบรื่นได้บางทีอยากชนะก็ต้องโกงอะครับอยากชนะก็ต้องแบบ แถออกนอกเส้นทางบ้างครับ ตามธรรมดาธรรมชาติปกติของโลกอะถ้าเกิดมันมัวแต่เดินตามกฎมัวแต่เดินทุกคนเดินตามกฎหมดไม่เคยแหกกฎเนี่ย ไม่เคยแหกความคิดออกไปเลยเนี่ย รับรองว่าโลกมันมีวิวัฒนาการมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ทุกอย่าง ของการเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคสมัยมันเกิดจากคนที่มีคนที่คิดไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งคนหรือสองคนอย่างอ่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยผู้มาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือที่มีปุ่มกดแต่ไม่ต้องใช้ปุ่มกดอีกต่อไปอย่างเงี้ยเออนะครับมันจะมีวัฒนาการเพราะว่ามันจะมีคนคิดต่างนะครับ ท่านจะเป็นคนคิดต่างได้ท่านก็ต้องมีศรัทธานะครับศรัทธาในเชื่อในความจริงเชื่อในความเป็นตัวตนของท่านว่าท่านน่ะ ต่างและโดดเด่นเพื่อจะมีเป้าหมายบรรลุอะไรครับเหมือนเนี่ยเป็นเด็กอะเด็กดื้อๆมึนๆนะครับ เด็กถือถ้วยผมถือว่ามันเป็นเรื่องของจินตนาการนะครับจินตนาการความคิดดีนะครับเด็กถือถ้วยเนี่ยสามารถแปลงเป็นเงินได้นะครับแปลงเงินได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินได้ นี่คือธุรกิจเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิงเป็นหลักนะครับ เรื่องของการงานและการเงินนะครับรวมกันอยู่ในนี้นะครับการงานและการเงินอาชีพอย่างเป็นไพ่พระเนี่ยไอ้ไพ่ฤาษีเนี่ย The Hermit เนี่ย ก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้เป็น อ่านักนักบวชนักปฏิบัติอะไรพวกนี้นะครับก็มีความคิดมีสติปัญญาดีแต่บางทีอ่ะ The Hermit มันก็ปงปงเกินไปบางทีมันคิดแล้วมันก็ปงมันปงแล้วมันก็ อ่อนแอได้ง่ายเพราะฉะนั้นเจ็ดดาบอ่ะมันเป็นตัวที่มันกระตุ้นเตือนว่าเออปงอ่ะปงอ่ะยิ่งปงยิ่งโกงนะเอาดิเอาดิ <laughs> ไพ่ฤาษีถูกจำศีลนะครับ คิงถ้วยคือความใจดีนะครับ ท่านอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีในคิงถ้วยคิงคิงถ้วยคิงเหรียญอ่า The Hermit เนี่ยผู้ที่ท่านนับถืออยู่เหนือกว่าท่านเนี่ยเออช่วยท่านได้มันก็ไม่ได้ดูแล้วไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องความรักเหรอความรักมีสิบถ้วยเด็กสิบถ้วยหกถ้วยคิงถ้วย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าใคร มีปัญหากับแฟนแล้ว มีเหตุต้องแยกทาง จะเลิกลากันไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้อะแต่ไพ่มันบอกว่าจะมีการกลับมาของคนรักเก่า อืมโดยสถิตินะหกถ้วยนี่เป็นไพ่ใบเดียวนะถ้าใครถามว่า เขาจะกลับมาหาหนูไหมเขาจะกลับมาหาผมไหมหรือเปล่าอะไรแบบเงี้ยถ้ามันขึ้นในสถานการณ์แสดงว่ามันมาแน่อืม แต่มันอาจจะมายืมตังค์นะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้มาเป็นคู่เหมือนที่เคยเป็นก็ได้นะครับเพราะเวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยนได้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเปลี่ยนได้ทุกวินาทีของการดำรงชีวิตอยู่แล้วนะครับ เรื่องความรักก็ถือว่าสุข โขสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> มันมันมีความสุขอะความรักเพราะฉะนั้นความรักครอบครัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้ามีปัญหาก็มีปัญหากับเด็กอะเนี่ยเด็กดื้อเด็กมึนไม่ใช่มึนไอเด็กดื้อมึนไอ้นี่เงียบไม่พูดแต่ไม่สร้างปัญหาแต่เราพูดแล้วเกิดปัญหาเปิดปัญหาไม่ใช่เรื่องร้ายนะครับเกิดที่เราต้องฉุกคิดอะเวลาถ้าไปไหนอะไรถ้าถ้ามีเด็กอ้วนๆทุนๆจ้ำม่ำอะไรเนี่ยพูดน้อยยิ้มง่ายอืมเลี้ยงง่ายเนี่ยเด็กนำโชคถ้านั้นเด็กพวกนี้ไปด้วยไปไหนอะไรเงี้ยคือเด็กนำโชคนะครับผู้ใหญ่คิงถ้วยคืออ่า จะไม่มีปัญหาอะไรกับเขาครับคิงถ้วยคิงถ้วยเป็นคนที่ใจดีพร้อมจะช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีแรงจะไปต่อสู้อะไรเขาแล้วคิงถ้วยอ่ะ อ่ะแล้วก็เรื่องอะไรเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพก็คือความจำเสื่อมเกี่ยวกับความเสื่อมเสื่อมแทบทุกอย่างสายตา สายตาจมูกลิ้นปากสมองสมองเซ็กเซิก <laughs> เกี่ยวหมดแต่เสื่อม มันถึงยืนโปงอย่างเงี้ยแต่มันเป็นช่วงจำศีลแสดงว่าไพ่โดยภาพรวมมันเหมือนไม่มีอะไรที่จะเดือดร้อนหรอกอืมแต่อาจจะเจอคนไม่ดีบ้างเจออะไรที่มันแบบ ทำให้เราจะต้อง รู้สึกอึดอัดไม่ไม่ดีอ่ะ ก็ปลีกตัวปลีกวิเวกออกไปอยู่คนเดียวใช้เวลาทบทวนตัวเองเหมือนเรากำลังจะก้าวไปเนี่ยธุรกิจเราเติบโตหรือว่าความ ความเป็นอยู่กำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังจะเปลี่ยนมีแนวโน้มที่มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเนี่ยไพ่ฤาษีคือการจำศีลคือการลองมานึก นึกว่าเราทำอะไรอยู่เราทำไปทำไมเราทำแล้วได้อะไรทำต่อไปแล้วจะเป็นไงถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นยังไงเหตุเกิดเกิดเพราะอะไรเราเป็นคนสร้างเหตุสร้างผลสร้างอะไรขึ้นมานะครับบางทีอ่ะมันเหมือนการคุยกับตัวเองการคุยตัวเองเนี่ยทางจิตวิทยาก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคุยแบบออกเสียงได้ยิ่งดีอะครับ ใครจะมองว่าเป็นคนบ้ามันก็มันเป็นสิทธิ์ที่จะมองได้ครับก็มองไปเถอะแต่ว่าในทางจิตวิทยานะเพราะว่าผมก็เคยคุยปรึกษานักหมอจิตวิทยาก็เป็นเรื่องปกติบางทีมันได้ระบายครับได้ระบายและการอยู่กับตัวเองซะบ้างอ่ะการอยู่กับตัวเองซะบ้างเก็บตัวตัวเองซะบ้างอ่ะบางทีมันก็ทำให้เรา มองเห็นข้อดีข้อเสียของตัวเองบางทีมันก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้ที่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมันได้อะไรขึ้นมาหรือมันมันดีดีเพราะเราดำเนินชีวิตดีมาหรือเปล่าเออมันมันแย่มันแย่เป็นเพราะเพราะเราหรือว่าเพราะคนอื่นเนี่ยมันคือการเก็บตัวครับไพ่ฤาษีนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์เนี่ยโดยภาพรวมมาถือว่าไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดแตกต่างอะไรคือดำเนินคือสถานการณ์มันดูปกติมันไม่ได้มีอะไรย่ำแย่ ดีจนโดดเด่นอะไรมากมายคิงเหรียญท่านอาจจะไม่ได้รวยหรอกเป็นหลักพันล้านร้อยล้านหรือหลักล้านหลักแสนแต่ว่าท่านอาจจะมี ความเกี่ยวข้องกับองค์กรหรือบุคคลที่เขามีเงินระดับนั้นนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องการงานหน้าที่นะครับเหมือนเราอยู่บริษัทยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็แน่นอนครับ การธุรกิจมันหมุนเงินกันเป็นร้อยล้านพันล้านต่อปีต่อต่อชาติเนี่ยมันก็โอ้ นึกภาพไม่ออกมีเป็นพันล้านจะไปทำอะไรดี เออนึกไม่ออกจริง แต่ใช้หมดแต่ใช้หมดอยู่แล้วแหละ <laughs> โหถ้ามีขนาดนั้นคนในประเทศไทยก็คง ได้รับอานิสงส์จากผมไปเยอะ ก็ ความเพ้อฝัน ความเพ้อฝันถ้าท่านมองว่าความเพ้อฝันก็เป็นแค่นั้นแต่ถ้า มองอีกมุมหนึ่งความเพ้อฝันมันสร้างจินตนาการจินตนาการสร้างสิ่งที่แปลกใหม่จินตนาการสร้างเรื่องใหม่ๆจินตนาการสร้างรายได้จินตนาการมันสร้าง ความฝันให้เป็นความจริงได้นะครับเนี่ยคือเด็กที่มีจินตนาการอ่าไพ่ฤาษีคือการคิดไตร่ตรองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วคนเกิดวันศุกร์ประจำที่สิบห้าเนี่ยถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยกันยายนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาทุกข์ใจอะไรมากมายนะครับนอกจาก อ่า อย่าอยู่ตัวเองมากเกินไปอย่าโดดเดี่ยวตัวเองมากเกินไปแค่นั้นนะครับความเข้มแข็งก็พอมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์วันจันทร์วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านพบเจอประสบแต่เรื่องดีๆนะครับเรื่องดีๆนะครับเรื่องที่อยากให้เกิดอยากให้เป็นอยากมีก็ได้มีอยากใช้ก็ได้ใช้ อืม ต้องการเป็นยังไงก็ขอให้ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายนะครับ แข็งขืนบ้าง บางทีอ่อนแอเกินไป มันก็ทำให้ชีวิตเราแย่ โดนเขาเปรียบโดนเขาโกง บางครั้งก็ถึงเวลาที่ต้องไม่ยอมก็ต้องไม่ยอมนะครับ อ่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา มีอยู่หนึ่งคนมาประจำ <laughs> จนผมงงแล้วนี่ไม่รู้เขาเขาต้องการสื่อสารอะไร แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับ ไม่ได้นินทาว่าร้ายเลยนะ แต่ก็ขอบคุณครับ แต่บางทีผมไม่เข้าใจจริงๆอะไร <laughs> ไม่ถือว่าผิดอะไรครับ คนเรามีสิทธิที่จะพิมพ์อะไรคิดอะไรบอกอะไรได้นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน สบายใจทำไปเถอะครับ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้มันเติบโตให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วท่าน ก็จะได้พบความเปลี่ยนแปลง ความแตกต่าง พบกับชีวิตที่มันเปลี่ยนได้ ทุกอย่างมันเริ่มจากจินตนาการ เริ่มจากความคิด ถ้าท่านจะเปลี่ยนมันต้องเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่จินตนาการหรือความคิดนะครับ มีความสุขมากๆสำหรับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ